สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ เจ็ด ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง หลังจากยึดอำนาจค่ะ จอมพลสฤษดิ์ก็ยังคงใช้ระบบรัฐสภามาระยะหนึ่งนะคะ มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น และพลโทถนอมกิติขจรก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในสภาค่ะก็ยังคงวุ่นวายค่ะ เพราะว่าบรรดาสสนั้นก็เรียกร้องแต่ผลประโยชน์ สุดท้ายนะคะ จึงเกิดการรัฐประหารซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการรัฐประหารครั้งที่ เจ็ด เรียกได้ว่าเป็นการยึดอำนาจของตัวเองค่ะ หลังจากยึดอำนาจรัฐธรรมนูญนั้นก็ถูกยกเลิก ประเทศไทยจึงไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นเวลานานถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน จนในที่สุดนะคะ จอมพลสฤษดิ์ได้ประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับที่ เจ็ดที่นักประวัติศาสตร์ทางการเมืองถือว่าเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบอ่ะอ่ะหลายคนก็มีคำถามนะคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่มีกลไกควบคุมรัฐบาล นายกรัฐมนตรีค่ะ มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สามารถที่จะสั่งการหรือว่าทำอะไรก็ได้ โดยถือว่าทุกคำสั่งนั้นถูกกฎหมายนะคะ อย่างเช่นสั่งประหารชีวิต หรือว่าสั่งยึดทรัพย์ใครก็ได้ ในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ได้มีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นคณะที่สองในประวัติศาสตร์การเมืองไทยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้ง สองร้อยสี่สิบ คน ล้วนเป็นทหารและเป็นข้าราชการทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายเมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้วเสร็จ และประกาศบังคับใช้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงถือเป็นการสิ้นสุดการใช้ธรรมนูญการปกครอง ราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ ที่บังคับใช้ยาวนานถึง เก้า ปี สี่ เดือนกับอีก ยี่สิบ วันค่ะคุณกำลังชมรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายนะคะ คุณสามารถติดตามข่าวสารจาก Thai PBS ได้ผ่านทาง Facebook Twitter และอย่าลืมติดตามได้ทาง YouTube ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ